สวัสดีครับพบกับพระรองกับกองขยะอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วเราทำการขายอ่าแกนเหล็กที่มีขนาดอ่าสามสิบ เค วี เอ เนาะซึ่งเป็นไซส์เล็กตัวนี้พระรองกับกองขยะมาคัดไซส์กลางบางครับไซส์กลางก็จะมีตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบ เค วี เอ ขึ้นไปจนว่าถึงห้าร้อย เค วี เอ นะครับแกนที่เลือกขายก็จะต้องสะอาดปราศจากสนิมแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับก่อนจะชั่งน้ำหนักและก็ขึ้นแกนให้ลูกค้าแกนที่ได้ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับในขนาดต่างๆคือไซส์กลางเนาะครับเนาะตั้งแต่ห้าสิบ เค วี เอ ไปจนถึงห้าร้อย เค วี เอ นะครับเนาะเป็นแกนเหล็กซิลิคอนที่ลูกค้าจะเอาไปบิวต่อนะครับขณะนี้ก็ชั่งน้ำหนักขึ้นเวทให้ลูกค้านะครับในการเลือกแกนเหล็กซิลิคอนขายขั้นตอนสำคัญก็คือเริ่มตั้งแต่การตัดยาให้ใบตัดบาดผิวแกนนะครับตัวนี้จะเฮ็ดให้เสียราคานะครับและก็เรื่องความสะอาดเรื่องสนิมที่เกิดขึ้นในแกนจะอยู่ในสภาพที่ลูกค้ารับได้นะครับติดตามพระรองกับกองขยะในการคัดแกนเหล็กต่อไปนะครับในขนาดไซส์ใหญ่ครับผม